สวัสดีค่ะ Moei in USA ค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยว Flushing หรือว่า นิวยอร์ก ไชน่าทาวน์ 2 นะคะ วิธีการเดินทางที่สะดวกที่สุดก็คือรถไฟใต้ดินนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 2.75 เหรียญต่อคน ให้ลงที่สถานี Flushing Main Street ได้เลยค่ะ ที่นิวยอร์กเนี่ยจะมีไชน่าทาวน์อยู่ 2 ที่นะคะ ที่แรกก็จะอยู่ในตัวเมืองแมนฮัตตันเลย ส่วนที่ที่2เนี่ยก็จะอยู่นอกเมืองออกมาหน่อย โดยไชน่าทาวน์ที่ Flushing เนี่ยก็จะใหญ่กว่าที่แมนฮัตตันนะคะ บรรยากาศเนี่ยออกมาก็จะเหมือนอยู่เมืองจีนเลยค่ะ วันนี้เราจะพาไปทานอาหารที่ฟู้ดคอร์ทที่คน local ชอบไปกันนะคะ โดยฟู้ดคอร์ทนี้จะตั้งอยู่ที่ห้าง New World Mall ค่ะ ห้างนี้จะรวมร้านค้ามากมายนะคะ รวมถึงมีซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ด้วย แต่วันนี้เราจะไปทานอาหารที่ฟู้ดคอร์ทกัน พอเข้าประตูมาแล้วให้มองหาบันไดเลื่อนนะคะ เดินตามคนเขาลงไปด้านล่างเลยค่ะ ข้อดีของที่นี่นอกจากจะมีร้านค้าให้เลือกเยอะแล้วนะคะ ก็คือราคาไม่แพงแล้วก็เราไม่ต้องเสีย Service Charge เหมือนเวลาที่เราเข้าไปทานร้านอาหาร ที่ปกติในอเมริกาเนี่ยเราจะต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ 15-20% ค่ะ ร้านที่เราจะแนะนำให้ทานวันนี้นะคะ ก็คือหม่าล่าผัดแห้งนะคะ ถ้าลงบันไดเลื่อนมาให้มองหาทางด้านซ้ายมือจะเห็นร้านสีแดงๆนี้นะคะ ที่จริงเมนูเขามีหลายอย่างนะคะ แต่ว่าที่แนะนำเนี่ยก็จะคือหม่าล่าผัดแห้ง โดยเราจะสามารถเลือกเนื้อสัตว์ได้ทั้งหมูทั้งเนื้อซีฟู้ดนะคะ วิธีการก็คือเดินไปถึงก็ชี้ๆบอกเขาได้เลยค่ะ ว่าจะเอาอะไร จากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกผักนะคะ ราคาสำหรับเนื้อสัตว์จะอยู่ที่ 12.99 เหรียญต่อปอนด์นะคะ ส่วนผักก็คือ 10.99 เหรียญต่อตะกร้าค่ะ พอสั่งแล้วก็ชำระเงินเสร็จแล้วเขาจะให้บัตรคิวมา เราก็รออาหารเสร็จแล้วเขาจะเรียกเราไปรับอาหารอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าเราเลือกทานที่ร้านเนี่ยเขาจะให้มาเป็นถ้วยใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ถ้วยนี้ทั้งหมดราคาจะอยู่ที่ประมาณ 33 เหรียญนะคะ แล้วเราก็จะได้ข้าวมา 2 ถ้วยด้วยค่ะ ตอนสั่งเนี่ยเราสามารถบอกเขาได้นะคะ ว่าจะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยหรือว่าไม่เผ็ดเลยก็ได้ รสชาติก็จะเหมือนหม่าล่าชาบูนะคะ เพียงแต่ว่าจะเป็นแบบผัดแห้ง ถ้าทานไม่หมดสามารถขอกล่องเขาได้นะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราสั่งครั้งหนึ่งเราก็จะแบ่งทานได้ 2 ครั้งก็เหมือน 33 เหรียญเนี่ยก็จะทานได้ 2 มื้อค่ะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เนื่องจากที่นี่ไม่มี Service Charge นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเก็บขยะต่างๆ รวมถึงภาชนะที่ทานเสร็จแล้ว ไปวางไว้ที่จุดวางจานเองนะคะ นอกจากหม่าล่าแล้วที่จริงก็จะมีร้านอีกเยอะมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่กว่า 99% ก็คือจะเป็นคนจีน local นะคะ เนื่องจากที่นี่เนี่ยมีให้เลือกหลากหลาย แล้วก็ราคาไม่แพง ร้านชานมไข่มุกก็มีให้เลือกเยอะนะคะ มีทั้งกงชา ไทเกอร์ชูก้า ของหวานต่างๆก็มีค่ะ เมนูยอดนิยมอีกหนึ่งอย่างที่เห็นมีหลายร้านเลยก็คือบะหมี่นะคะ เขาก็จะมาดึงให้ดูกันสดๆเลย ก็จะเห็นฟาดกันป้าๆแบบนี้เลยนะคะ หากใครมาเที่ยวเราคิดถึงอาหารไทยก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ที่นี่มีร้านอาหารไทยด้วย ชื่อว่าร้านบุญชูนะคะ ก็จะเป็นสไตล์อาหารตามสั่ง พนักงานที่นี่เป็นคนไทยนะคะ สามารถสั่งเมนูเป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ เมนูราดข้าวส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10.5 เหรียญถึง 12 เหรียญนะคะ ก็ถือว่าราคาไม่แพงถ้าเทียบกับข้างนอกค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยชานมไข่มุกกันค่ะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ แล้วถ้าอยากให้พาไปเที่ยวไหนในนิวยอร์กก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ